R'KOK แรพทีเลียน จดหมายเปิดผนึกถึงผู้นำหรือผู้ควบคุมความมืด นี่คือ R'KOK แรพทีเลียนกำลังพูดฉันต้องการพูดถึงผู้นำหรือควบคุมความมืดหรือที่เรียกว่ากลุ่มพันธมิตรสภาวะที่ลึกล้ำกลุ่มอิลลูมินาติพีระมิดแห่งความมืดและอื่นๆอีกมากมาย ในกรณีที่คุณยังไม่ได้อ่านข้อความก่อนหน้านี้ของฉัน ฉันเป็นสิ่งที่มนุษย์โลกเรียกว่าแรพทีเลียนหรือสัตว์เลื้อยคลานปัจจุบันนี้ฉันเป็นสมาชิกของสมาพันธ์กาแล็กซี่หรือสหพันธ์กาแล็กติกซึ่งฉันทำงานเป็นที่ปรึกษาทางทหาร แต่ในวัยเด็กฉันใช้ชีวิตตามความทะเยอทะยานของฉัน ฉันถูกมองว่าเป็นอัจฉริยะและฉันก็โหดร้ายและชอบบงการผู้อื่นเป็นพิเศษแม้จะตามมาตรฐานของคนของฉันก็ตาม ฉันได้ล้างสมองประชากรทั้งหมดเพื่อให้พวกเขาติดอยู่ในโครงสร้างความเป็นจริงแบบกลับหัวอยู่ในโฮโลแกรมเมทริกทรมานลูกๆต่อหน้าพ่อแม่ของเขาก่อตั้งเครือข่ายเพาะพันธุ์ใต้ดินที่ผู้หญิงถูกกักขังและถูกข่มขืนเพื่อที่ฉันจะได้มีเด็กไว้ใช้บริจาคเลือดชิ้นส่วนร่างกายและทำพิธีกรรมต่างๆอย่างต่อเนื่อง แถมฉันยังมีทาสกามที่สามารถส่งมอบให้คนอื่นเพื่อเป็นสินบนฉันไม่ลังเลแม้แต่น้อยอารมณ์เดียวที่ฉันรู้สึกอย่างมีสติคือความโกรธความปรารถนาความรังเกียจความยินดีชั่วครู่เมื่อฉันมีชัยชนะเหนือคู่แข่งและความรำคาญเช่นเมื่อฉันไม่สามารถหาเงินได้มากขึ้นจากการขายลุงให้เป็นทาส กล่าวอีกนัยหนึ่งอย่างน้อยฉันก็เคยมืดมนเหมือนพวกคุณเกือบทุกอย่างที่คุณกำลังทำอยู่ตอนนี้ฉันทำไปทั้งหมดแล้วฉันเข้าใจจิตวิทยาและความคิดและยุทธวิธีของพวกคุณเป็นอย่างดี อันที่จริงฉันก็ทำได้ดีกว่าคุณจนถึงจุดหนึ่งฉันได้ทำลายล้างดาวเคราะห์ทั้งดวงและฉันกลายเป็นผู้ดูแลมันและควบคุมโลกเพียงคนเดียวฉันทำสำเร็จแล้วและฉันไม่จำเป็นต้องแบ่งปันอำนาจกับองค์กรใดฉันคนเดียวเท่านั้นที่มีอำนาจเหนือชีวิตและความตาย ฉันควบคุมโลกทั้งใบตอนแรกมันก็ดูสวยดีฉันจะไม่โกหกแต่สักพักพอฉันมีอำนาจมันก็น่าเบื่อฉันสามารถมีผู้หญิงคนไหนก็ได้ความหรูหราใดๆและความสุขใดๆก็ตามที่ฉันปรารถนา การมีอำนาจไม่ได้มีความหมายอะไรเลยจริงๆในที่สุดฉันก็เป็นหนึ่งในสิ่งมีชีวิตที่มีอำนาจและมั่งคั่งที่สุดในบรรดาผู้ที่จุติเกิดเป็นมนุษย์และฉันไม่รู้สึกอะไรเลยนอกจากโล่งใจที่ไม่ต้องต่อสู้และแทงข้างหลังเพื่อขึ้นไปสู่จุดสูงสุดอีกต่อไปเพราะฉันอยู่ที่นั่นแล้ว อำนาจหมายถึงคุณสามารถมีความสุขและความหรูหราได้และคุณสามารถสนองอัตตาของคุณด้วยการให้ผู้คนกลายเป็นนางสนมหรือให้ผู้คนถูกทรมานถูกทำลายหรือทำให้เสื่อมเสียเพื่อความบันเทิงของคุณและใช่มันสนุกมาระยะหนึ่ง ฉันรู้ว่ารูปแบบความคิดในจิตใต้สำนึกของคุณเป็นดังนี้คุณอาจคิดว่าฉันจะบรรลุพลังแล้วฉันจะมีความสุขมีชัยชนะและพึงพอใจไม่คุณจะไม่เป็นแบบนั้นฉันพูดจากประสบการณ์ของฉัน คุณคิดว่าการมีพลังในระดับที่คุณใฝ่ฝันจะทำให้คุณมีความสุขแต่ถ้าคุณบรรลุเป้าหมายนั้นได้จริงๆมันจะทำให้คุณเบื่อหน่ายคุณจะรู้สึกว่าจิตใจของคุณตกต่ำจริงๆเพราะจะไม่เหลืออะไรให้ทำอีกต่อไปมันไม่มีอะไรเหลือให้ทำอีกต่อไป ณจุดนี้คุณไม่สามารถกดขี่มนุษยชาติได้แม้ว่าฉันจะทำไม่ได้ในตอนนี้ถ้าฉันอยู่ในรองเท้าของคุณแต่เพื่อการโต้แย้งสมมุติว่าคุณประสบความสำเร็จในการกดขี่มนุษยชาติและประสบความสำเร็จในการรักษาเทวดาและกาแล็กซี่เชิงบวกและพระผู้สร้างก็ไม่ให้เข้ามาแทรกแซงบนโลก สมมุติว่าคุณป้องกันไม่ให้องค์กรของคุณเองหักหลังตัวเองเนื่องจากบุคคลบางคนในองค์กรของคุณต้องการฆ่าองค์กรส่วนใหญ่ของคุณออกไปเพื่อรวบรวมอำนาจเข้าสู่ครอบครัวของพวกเขา แต่สมมุติว่าคุณหลีกเลี่ยงสิ่งเหล่านั้นทั้งหมดและบรรลุการควบคุมโลกและด้วยวิธีใดวิธีหนึ่งคุณก็บรรลุเป้าหมายนั้นได้โดยที่องค์กรของคุณเองไม่แตกแยกซึ่งจะทำได้หากคุณเข้าใกล้เป้าหมายของคุณด้วยซ้ำ แน่นอนว่ามันคือการควบคุมโลกอย่างสมบูรณ์การไล่ล่าเพื่ออำนาจที่มากขึ้นและการควบคุมที่มากขึ้นนั้นท้ายที่สุดแล้วมันก็เป็นงานของคนโง่เขลาเพราะแม้ว่าคุณจะประสบความสำเร็จก็จริงแต่รางวัลของคุณก็ยังน่าเบื่ออย่างยิ่งเพราะมันไม่มีอะไรที่ปลายถนนสายนั้นไม่มีกับดักลับอยู่ที่นั่นด้วยซ้ำมันไม่มีอะไรเลย กระบวนการปีนเขานั้นมันไม่สนุกฉันรู้ว่ามีความสุขอยู่บ้างฉันก็ตามใจตนเองเหมือนกันแต่จริงๆแล้วฉันเป็นคนที่ปีนภูเขาแห่งพลังและฉันก็เป็นคนที่อยู่บนยอดเขาและตอนนี้ฉันก็เป็นสมาชิกของสมาพันธ์กาแล็กซี่หรือสหพันธ์กาแล็กติกแล้ว และมันเป็นชีวิตที่คุ้มค่าที่สุดและมีความสุขที่สุดเท่าที่ฉันเคยมีมาคือการได้เป็นสมาชิกของสมาพันธ์กาแล็กซี่หรือสหพันธ์กาแล็กติกและแน่นอนว่าฉันไม่มีทาสอีกต่อไปแล้วแต่จริงๆแล้วฉันรู้สึกอะไรบางอย่างอีกครั้งนอกเหนือจากความรังเกียจความปรารถนาความโกรธและความรำคาญชีวิตของฉันก็ไม่น่าเบื่ออีกต่อไปเพราะฉันกำลังก้าวไปข้างหน้าฉันจึงรู้สึกไม่ติดขัด จิตใจของฉันกำลังขยายตัวไม่ใช่แค่ในแง่ของความฉลาดไหวพริบและความเลวทรามเท่านั้นแต่ฉันพบว่าการเป็นส่วนหนึ่งของสมาพันธ์กาแล็กซี่ทำให้ฉันมีชีวิตที่ดีขึ้นมันไม่ได้เกี่ยวกับการลับสมองให้สามารถ ส่งผลกระทบต่อโลกได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นด้วยซ้ำทุกวันนี้ฉันเป็นมากกว่านั้นและก่อนหน้านี้มันเป็นเพียงกรณีสิ่งที่ฉันเคยทำมาเท่านั้น ฉันรู้ว่าอัตตาของคุณคอยบอกคุณว่าเมื่อคุณพอใจมันแล้วเมื่อคุณมีพลังคุณจะมีความสุขและพึงพอใจอัตตาของฉันก็บอกฉันเช่นกันแต่มันเป็นเรื่องโกหกที่คุณทำทุกอย่างที่อีโก้ร้องขอและรางวัลของคุณคือความเบื่อหน่ายอย่างยิ่งเพราะฉันเคยอยู่ที่นั่นและเป็นแบบนั้น ในขณะเดียวกันถ้าคุณทำให้จิตวิญญาณของคุณพอใจนั่นก็น่าพอใจจริงใจจริงและนั่นจะทำให้คุณมีความสุขในระดับลึกจริงๆเมื่อคุณตอบสนองอัตตาของคุณแล้วคุณจะได้รับความสุขเพียงชั่วขณะเท่านั้นจากนั้นคุณก็จะเกิดความเบื่อหน่ายและความว่างเปล่าอย่างสุดซึ้งทำให้จิตวิญญาณของคุณพึงพอใจและความภาคภูมิใจในตนเองความสุขและคุณภาพของจิตสำนึกของคุณจะเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง ฉันรู้ว่าคุณคิดว่าคุณฉลาดมากที่คุณสามารถบงการมนุษย์บนโลกแบบนั้นแต่การเคลื่อนไหวที่ฉลาดจริงๆนั้นคือการเปลี่ยนข้างและเริ่มช่วยเหลือมนุษย์โลกและช่วยสมาพันธ์กาแล็กติก คุณจะไม่สามารถหลอกเราได้เพียงแสร้งทำเป็นเข้าข้างเราเพราะเราเป็นนักอ่านใจอย่างไรก็ตามหากคุณสลับข้างอย่างแท้จริงและเริ่มทำงานเพื่อช่วยเหลือมนุษย์บนโลกในที่สุดคุณก็จะมีที่อยู่ในหมู่สมาพันธ์กาแล็กซี่หรือสหพันธ์กาแล็กติก พวกเขาให้พื้นที่แก่ฉันในหมู่พวกเขาและอย่างน้อยฉันก็ได้ทำสิ่งชั่วร้ายในชีวิตมามากพอๆกับพวกคุณทุกคน ดังนั้นคุณจึงมีทางเลือกเส้นทางหนึ่งคือการพยายามกดขี่มนุษยชาติต่อไปเส้นทางนี้ฉันรับประกันได้ว่าคุณจะล้มเหลวและฉันขอรับประกันว่ามันจะนำคุณไปสู่การจับกุมหรือเสียชีวิตดังที่ในใจลึกๆแล้วคุณก็รู้อยู่แล้ว และแม้ว่าคุณจะประสบความสำเร็จแต่คุณก็จะรู้สึกเบื่อหน่ายอย่างมากฉันรู้ว่าพลังทั้งหมดดูเหมือนจะมีความหมายมากในตอนนี้แต่ถ้าคุณมีมันจริงๆปรากฏว่าพลังทั้งหมดไม่เท่ากับอะไรเลย และอีกเส้นทางหนึ่งคือการช่วยมนุษย์โลกปลดปล่อยโลกใช่ฉันรู้ว่านี่หมายความว่าคุณต้องกลืนความภาคภูมิใจของตัวเองลงไปแต่นี่เป็นหนทางที่จะนำคุณไปสู่ความสุขความอิ่มเอมใจและความรู้สึกดีๆอย่างแท้จริงในจิตใจของตนเองในที่สุด เดินตามเส้นทางนี้แล้วในที่สุดคุณอาจได้รับตำแหน่งในสมาพันธ์กาแล็กติกเหมือนที่ฉันมี หากคุณฉลาดและมีเหตุผลเท่าที่คุณพูดหากคุณเป็นผู้เชี่ยวชาญพอๆกับที่คุณพูดทางเลือกก็ชัดเจนเส้นทางหนึ่งนำไปสู่ความล้มเหลวรับประกันถึงการจับกุมหรือการเสียชีวิตและแม้ว่าคุณจะประสบความสำเร็จรางวัลของคุณก็คือระดับความเบื่อหน่ายที่คุณจะจินตนาการได้ยากในตอนนี้ และอีกทางหนึ่งจะนำไปสู่ความเป็นอยู่ที่เป็นสุขและน่าพอใจอย่างแท้จริงนี่ควรเป็นทางเลือกที่ง่ายที่สุดในโลก คำถามจึงเกิดขึ้นคุณจะปล่อยให้ตัวเองถูกครอบงำโดยอัตตาของตัวเองต่อไปหรือไม่ หรือคุณจะฝึกฝนตัวเองมากพอที่จะตัดสินใจอย่างมีเหตุผลได้ ทางเลือกขึ้นอยู่กับคุณ จาก R'KOK แอรอพอทิเลียน ผ่านยุคแห่งแสง แปลโดยบูสเดย์